ส่งกำลังใจให้กับทีมงานครับ ด้วยการส่ง Super Chat และ Super Sticker ได้เลยครับ ส่งนะ ส่งนะ
เสียงมาพวกเราเสียงมา สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่เกมโชว์ค้นหาสุดยอดนิสิตนักศึกษาแพทย์นี่เป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะครับที่จะมาแข่งขันกันวัดความรู้ด้านออร์โธปิดิกแบบเจาะลึกเข้าไปถึงกระดูกและนี่คือรายการ The Bone เก่งเข้ากระดูก by ศิริราช รายการนี้ครับเราได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกและกายภาพบำบัดคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลครับคุณผู้ชมครับโดยเราจะมีตัวแทนนิสิตนักศึกษาจาก 19 สถาบันทั่วประเทศครับที่จะมาแข่งขันกันเพื่อหาเพียงหนึ่งเดียวครับที่จะได้รับทุนการศึกษามูลค่า 100,000 บาท พร้อมกับโล่พระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับคุณผู้ชมฮะตลอดทั้งรายการนี้นอกจากมีนิสิตนักศึกษาแล้วเรายังมีอาจารย์แพทย์ครับที่จะทำหน้าที่ในการคิดโจทย์ควิสทุกอย่างที่น้องๆนิสิตนักศึกษาจะต้องเจอขอเรียนเชิญครับ รองศาสตราจารย์นายแพทย์พัชรพลอุดมเกียรตินะครับรองหัวหน้าภาควิชาและอาจารย์นายแพทย์พศธรสุวรรณผ่องใสอาจารย์ประจำคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล รู้สึกไงบ้างครับที่จะต้องมาเป็นทั้งคนที่คิดคำถามแล้วก็ต้องมาเป็นจัดด้วยในวันนี้ครับ
เราก็ประเมิน
ฮะ
นักศึกษานิสิตแพทย์ยากเหมือนกันว่าคำถามที่เราถามไปเนี่ยมันจะง่ายไปหรือเปล่าสำหรับน้องๆเขา
ครับ พี่หมอฮะ
ฮะ
พี่หมอพูดว่าอะไรนะฮะง่ายเกินไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับเด็กสมัยนี้คือรู้เยอะมากฮะคำถามที่เราคิดว่าเรา ยากแล้วเนี่ยมันอาจจะง่ายเกินไปสำหรับเขาเงี้ย
ครับ พี่หมอบ้องครับกังวลไหมครับสมมุติเราตัดสินอะไรไปเนี่ยกลัวน้องๆนักศึกษาเขาจะมาขูดรถอะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะ
<laughs> ก็ พยายามจะตัดสินให้ทุกคนเนี่ยเท่าเทียมกันทั้งหมดอยู่แล้วครับผม
ครับ
ครับผม
เราบอกไปแล้วนะครับว่าเรามีทั้งหมด19สถาบันที่เข้าร่วมการแข่งขันซึ่งพวกเขาจะมาเป็นคู่ขอต้อนรับน้องๆนิสิตนักศึกษานะฮะจาก19สถาบันครับเชิญ โอ้โห
นี่แหละครับโฉมหน้าของน้องๆนิสิตนักศึกษาแพทย์จาก 19 สถาบันทั่วประเทศที่จะต้องมาแข่งกันเพื่อวัดว่าใครกันแน่ครับที่จะเป็นสุดยอดคนเก่งแบบเจาะลึกเข้าไปถึงกระดูกบอกได้เลยว่าเส้นทางกว่าจะถึงชัยชนะนั้นแหมไม่หมูอย่างแน่นอนเลยครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันในรอบแรกได้เลยครับ
และนี่คือการแข่งขันในรอบแรกครับจะเรียกรอบนี้ว่า Quiz Round ครับกติกาคือน้องๆนักศึกษาแต่ละทีมนะครับต้องตอบคำถาม3ตัวเลือกซึ่งคุณจะมีเวลาทั้งหมด5วินาทีครับตอบได้10ข้อได้คะแนน10คะแนนตอนนี้มีทั้งหมด19ทีมเราต้องการเพียงแค่12ทีม7ทีมหลังท้ายตกรอบไปตั้งแต่รอบนี้เลยพร้อมไหมครับ สุดยอดมากครับเอาล่ะเราจะเริ่มกันแล้วนะน้องๆมีอุปกรณ์พี่ก็มีอุปกรณ์ ทีมงานฮะผมขออุปกรณ์ผมด้วยครับ มันเป็นเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า แว่นตานั่นเองครับคุณผู้ชม พร้อมไหมฮะและนี่คือคำถามข้อแรกครับเราจะมีเป็นภาพขึ้นมาก่อนเห็นไหมฮะ รูปแรกรู้จักไหมครับว่าใคร พี่หม่ำจกมกนั่นเองรูปที่สองทราบไหมครับ พี่เท่งและรูปที่3พี่ตุ๊กกี้นะครับและคำถามถามว่าถ้าไม่นับปัจจัยการกินอาหารพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของตัวละครใดมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคกระดูกพรุนน้อยที่สุด ข้อ A สมบัติดีพร้อมอาชีพแท็กซี่กะกลางคืนข้อ B หลวงพี่เท่งพระสายธุดงค์ข้อ C ครูเพ็ญศรีอาชีพครูภาษาอังกฤษวัย55 ปีตอบครับ หมดเวลาครับศิริราชอยู่ตรงไหนฮะศิริราชครับพี่ถามได้ไหมว่าศิริราชตอบข้อไหนฮะ
เลือกข้อ B ครับ
ข้อ B หลวงพี่เท่งพระสายธุดงค์ทำไมครับ
คือตัดทีละ choice ก็เลยข้อ C อะครับก็คือเป็นครูภาษาอังกฤษเป็นผู้หญิงวัย55ปี
ครับ
คิดว่าน่าจะเป็นวัยที่หมดประจำเดือนซึ่งมีผลต่อการทำให้กระดูกพรุนได้ครับ ส่วนข้อ A คิดว่าการที่ทำงานกะกลางคืนน่าจะมีผลเรื่องฮอร์โมนอะไรต่างๆทำให้เกี่ยวกับการเรื่องกระดูกพรุนได้เลยเลือกข้อ B ครับ
มีข้อที่ตอบแตกต่างไหมฮะม.ธรรมศาสตร์ครับตอบข้อไหนฮะ
พวกผมตอบข้อ C ไปครับผม
ครูเพ็ญศรีเพราะอะไรฮะ
คิดว่าอาชีพครูเนี่ยนะครับเป็นอาชีพที่ต้องยืนเยอะครับมีการใช้กล้ามเนื้อเยอะครับซึ่งมันจะช่วยลดปัจจัยการเกิดโรคกระดูกพรุนได้ครับ
และคำตอบของข้อนี้ คือ สังเกตดูให้ดีนะฮะที่พื้นของตัวเองนะครับ จะเป็นตัวบอกนะครับว่าคุณถูกต้องหรือไม่ ข้อ B หลวงพี่เท่งพระธุดงค์นะครับ เอาล่ะ ต้องขออนุญาตมาถามพี่หมอบงทำไมถึงเป็นหลวงพี่เท่งพระธุดงค์ครับ
ข้อ A ก่อนแล้วกันนะครับที่ไม่มีน้องๆเลือกเลยนะครับพี่หม่ำเนี่ยครับหนึ่งกะกลางคืนใช่ไหมครับเขาก็ได้รับแสงแดดน้อยน้องรู้อยู่แล้วว่าแสงแดดเนี่ยเป็นหนึ่งในการที่ทำให้ได้วิตามินดีมากขึ้นวิตามินดีก็มีผลเรื่องการสร้างกระดูกถูกไหมครับไลฟ์สไตล์ในการขับรถอย่างเดียวนั่งอย่างเดียวเนี่ยก็ทำให้ไม่ได้มี activity เพราะว่าเวลาเรามี action กล้ามเนื้อไปดึงที่กระดูกเนี่ยทำให้มีการสร้างกระดูกมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นข้อ A เนี่ยก็เลยมีโอกาสที่เป็นโรคกระดูกพรุนอยู่ต่อมาข้อ C คุณครูเพนสีเนี่ยอย่างที่น้องบางกลุ่มตอบไปแล้วว่า 1 ด้วยอายุและเพศนะครับก็อาจจะเป็นวัยหมดประจำเดือนมีแนวโน้มที่จะมีโรคกระดูกพรุนมากขึ้นถ้าเป็นข้อ B หลวงพี่เท่งเนี่ยหนึ่งท่านเป็นพระสายธุดงค์นะครับก็ต้องมีการเดินทางการถือบาหรือการเดินออกได้รับแสงแดดเนี่ยก็ได้รับวิตามินดีด้วยมีการเดินมีการออกกำลังต่างๆเนี่ยก็ทำให้น่าจะมีความเสี่ยงของการเป็นกระดูกพรุนน้อยลงน้อยที่สุดนะครับ
ขอบคุณมากนะครับเอาละครับน้องๆผ่านไปแล้วข้อแรกเป็นไงกันบ้างครับอย่าลืมนะมีเวลาคิดแค่5วินาที12ทีมเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป และคำถามข้อ2ข้อความใดต่อไปนี้ถูกต้อง A ข้อเข่าเทียมชนิดปฐมภูมิในปัจจุบันมีน้ำหนักประมาณ1กิโลกรัม B โลหะที่ใช้ดามกระดูกหักบริเวณแขนควรผ่าเอาออกหลังกระดูกติด C ผู้ป่วยที่ใส่โลหะดามภายในขาสามารถเข้าเครื่อง MRI ได้ตอบครับ หมดเวลาครับเอาล่ะไปที่รามาก่อนเลยฮะ
พวกเราตอบเป็นข้อ C นะครับเป็นผู้ป่วยที่ใส่โลหะดำภายในขาสามารถเข้าเครื่อง
ครับ
MRI ได้ครับ ที่เราตอบข้อนี้นะครับก็คือตัววัสดุของโลหะที่ใช้ในการดามขานะครับทำจากตัวไทเทเนียมครับซึ่งไม่ได้มีเรื่องการดึงดูดกับตัวแม่เหล็ก MRI ครับ
มอรังสิตครับตอบข้อไหนครับ
บีบอยครับ
B boy
เหตุผลก็คืออะไรที่มันไม่ได้อยู่ในร่างกายเราอะครับร่างกายก็จะมีแบบกระบวนการที่จะทำให้ อาจจะเกิดการติดเชื้อเพิ่มขึ้นได้อะไรเงี้ยครับ
ทีมงานบอกว่าน้องๆจากมหาวิทยาลัยรังสิตในตัวมีเหล็กดามไหม
ครับผมมีเหล็กดามในตัวครับผมตรงไหปลาร้าครับ
ดามตรงไหนครับ อ๋อตรงนี้
ครับตรงนี้ครับ
ก็คือในช่วงที่ผมเป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่5ครับผมผมได้ประสบอุบัติเหตุล้มครับผมทำให้ไหปลาร้าหักครับ แล้วก็คนที่ดูแลผมคนแรกครับผมก็คือ
ผมเองครับ
มาร์คคนนี้ครับผมครับรองลงมาก็คือเป็นทีมอาจารย์ครับผมที่คอยดูแลผม
ปัจจุบันนี้เอาออกยังฮะ
ยังครับ
อ้าวทำไมไม่เอาออกครับ
ถามอาจารย์แล้วอาจารย์บอกไม่มี indication ในการเอาออกครับ
อ๋อคือมันส่วนตรงนี้อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับ
อ้าวคือเราตอบข้อ B อ่ะ
ครับ
แต่เราคือมีดามกระดูก
มัน
แต่มันควรจะต้องเอาออกแต่เราบอกว่าเราไม่อยากเอาออกเอ๊ะยังไงครับเนี่ย
อาจจะย้อนแย้งนิดหน่อยแต่ว่า
น้องนัท ไม่นิดนะฮะย้อนแย้งเลยครับนัท
ถ้ามันเป็น ครับถ้าเป็นบริเวณแขนแล้วถ้าเกิดว่ามันมีการเกิดอุบัติเหตุซ้ำอีกครั้งหนึ่งมันอาจจะทำให้เกิด ที่ดามไว้มันออกมาจากทางผิวหนังได้ครับผม
อ่าฮะ
ครับซึ่งมันเป็น Open Fracture อาจจะอันตรายกว่าครับ
และคำตอบที่ถูกต้อง คือสังเกตดูให้ดีฮะที่พื้นของตัวเองนะครับ ข้อ 4 ครับผู้ป่วยที่ใส่โลหะดามภายในขาสามารถเข้าเครื่อง MRI ได้ครับ
โลหะที่เราใช้ดามกระดูกในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นไม่ไทเทเนียมก็อาจจะเป็นพวก stainless steel 316 ซึ่งมันถือว่าเป็น non ferromagnetic เข้าเครื่อง MRI ได้ ข้อ A เนี่ยจริงๆเป็นสิ่งที่ผมเจอคำถามนี้บ่อยมาก ข้อเข่าเทียมเนี่ยมันหนักเท่าไหร่ มันอยู่ที่ประมาณสัก 3-4 ขีดนะแต่ถ้าเอาเป๊ะๆก็ประมาณ 300 กว่ากรัมถึง 400 กว่ากรัม ส่วน ข้อ B เนี่ยจริงๆเมื่อกี้น้องจากรังสิตเนี่ยนะครับ คืออาจารย์เขาพูดถูกแล้ว choice ข้อนี้ถ้าเราเปลี่ยนเป็นที่ขาเนี่ยนะ โอกาสที่ต้องผ่าเอาออกเนี่ยมีสูงเลย เพราะว่าเราเดินด้วยขาถูกไหมน้ำหนักมันลงที่ขา เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนที่มันอยู่ใต้โลหะเนี่ยมันจะโดนโลหะเนี่ยแย่งรับน้ำหนักไป เพราะฉะนั้นกระดูกส่วนนั้นมันจะบาง เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยใส่เหล็กที่ขาเนี่ยเอาออกเราต้องชั่งน้ำหนักว่าไอ้ความเสี่ยงในการผ่าตัดเนี่ยเราไปผ่าเอาเหล็กออก เราอาจจะติดเชื้อตอนนั้นก็ได้นะหรืออาจจะไปโดนเส้นเลือดเส้นประสาทโดยไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นก็เลยที่แขนส่วนใหญ่มันไม่ค่อยคุ้มนะครับ
งั้นแปลว่าที่น้องไม่ผ่าเอาเหล็กออกที่ไหปลาร้าคือถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้ว
โอเคขอบคุณมากครับพี่หมอครับ เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดผ่านไปแล้ว2ข้อนะครับทุกคนรู้กันดีนะครับว่าเราได้คะแนนไปเท่าไหร่นะครับและนี่คือคำถามข้อ3ครับมีภาพให้ดูครับ สังเกตขานะครับนี่คือรูปภาพเด็กเล็กที่มีภาวะขาโก่งตั้งแต่กำเนิดคำถามถามว่าถ้าเด็กอายุ1ปี3เดือนมีภาวะขาโก่งแบบในภาพพ่อแม่ควรทำอย่างไร ข้อ A ดัดและดึงขาให้เข้าที่ก่อนเด็กอายุ1ปี6เดือน B ผ่าตัดจัดกระดูกต้นขาให้ตรง ก่อนเด็กอายุ2ปีและ C ไม่ต้องทำอะไรคอยสังเกตอยู่ห่างๆตอบครับ หมดเวลาครับ เอาละจุฬาครับตอบข้อไหนฮะน้องก๊อฟ
ภาวะขาโก่งในเด็กอายุ1ปี3เดือนเนี่ยถือว่าเป็นภาวะปกติที่เจอได้ครับผม ให้รอสังเกตอาการไปก่อน แต่ว่าถ้าเกิดอายุสักประมาณ2ขวบ
ครับ
อะไรอย่างนี้แล้วยังมีการขาโก่งอยู่ขาผิดรูปอยู่อย่างนี้ก็อาจจะต้อง มาพบแพทย์ได้ครับ
ไปดูฮะมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับหมอเจตอบข้อไหนฮะ
ตอบข้อ A ครับ
เพราะอะไรครับ
ก็คิดว่าภาวะขาโก่งในเด็กเนี่ยน่าจะต้องรีบรักษาครับแล้วก็จะเริ่มจากหัตถการที่มันไม่ invasive หรือลุกล้ำหรือทำให้เด็กเจ็บปวดก่อนเงี้ยครับก็เป็นดัดและดึงอะครับถ้า
ครับ
ไม่หายค่อยมาผ่าตัดจัดกระดูกต่อไปอย่างเงี้ยครับ
คิดว่าควรจะต้องรีบแก้ไข
ใช่ครับ
คำตอบที่ถูกของข้อนี้ คือ 4นะครับไม่ต้องทำอะไรเลยคอยสังเกตอยู่ห่างๆก็พอนะฮะ
อย่างที่น้องจุฬาได้พูดมาค่อนข้างถูกต้องนะครับว่าตอนเด็กเขาอยู่ในท้องคุณแม่นะครับเขาก็ต้องนอนคูดคุดคูอยู่ใช่ไหมครับพอเกิดมาเนี่ยเขาจะมีขาโก่งตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว
ฮะ
อันนี้จริงๆเขาเรียกว่าเป็น physiologic bow leg นะครับก็คือมีขาโก่งตั้งแต่เด็กแต่ว่าเป็นปกตินะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 10-15 องศาได้หลังจากนั้นพอผ่านไปถึงประมาณสัก2ขวบเนี่ยขาจะเริ่มตรงมากขึ้น
ขอบคุณมากครับเอาล่ะเยี่ยมยอดครับน้องๆครับ ก็ถือว่าเป็นความรู้ให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ผ่านไป 3 ข้อแล้วแหละครับสำหรับรอบควิสเราและนี่ครับก็คืออันดับ ranking ทั้ง 19 อันดับอย่าลืมนะครับว่ารอบนี้เนี่ยมีที่ว่างให้เพียงแค่ 12 ที่เท่านั้นครับทีมไหนที่อยู่รั้งท้ายอย่าชะล่าใจเด็ดขาด
และคำถามข้อที่4นะครับฟังดีๆนะฮะคำถามถามว่า ถ้ายายบัว ป่วยเป็นโรคกระดูกสันหลังเสื่อม กดทับเส้นประสาท ยายบัวจะสามารถทำกิจกรรมอะไร ได้คล้ายคนปกติมากที่สุดข้อ A ปั่นจักรยานไปตลาด ข้อ B ยืนรดน้ำต้นไม้ในแปลงผัก ข้อ C เดินออกกำลังกายที่สวนสาธารณะ ตอบครับ หมดเวลาครับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับ
ก็คือเราตอบข้อ A นะครับ เพราะว่า คนไข้ก็เป็นกระดูกสันหลังเสื่อม กดทับเส้นประสาท ซึ่งถ้าวิเคราะห์ตาม anatomy แล้วคือเส้นประสาทมันจะอยู่ด้านหลังของกระดูกสันหลังครับ
ครับ
ซึ่งทำให้ถ้าแอ่นไปข้างหลังอะครับ จะทำให้กระดูกมันไปกดทับเส้นประสาทมากขึ้น
ครับ
ซึ่งท่าที่เราแอ่นไปข้างหลังน้อยที่สุดก็เป็นท่านั่ง หรือว่าท่าปั่นจักรยานครับ
มีน้องบัวครับจากวชิระตากสินครับน้องบัวคือคนที่อยู่ในคำถามนี้ไหมฮะ
ก็ถ้าแก่ขึ้นไปก็อาจจะเป็นคนในคำถามค่ะ
แล้วน้องบัวตอบว่า
ตอบข้อ B ค่ะ ก็คือเป็นยืนรดน้ำต้นไม้ในแปลงผักแล้วจะคล้ายปกติที่สุด เพราะว่ากระดูกสันหลังเสื่อมถ้าก้มแล้วมันจะดี แต่ว่าในกรณีปั่นจักรยานไปตลาดอะค่ะคิดว่าอาจจะมีแรงกระแทกด้วย ส่วนข้อ C คิดว่าการเดินออกกำลังกายนานๆ จะมีสิ่งที่เรียกว่าการปวดขาจากภาวะกระดูกสันหลังเสื่อม หรือเรียกว่า neurological claudication ค่ะ
คำตอบที่ถูกต้อง คือ คำตอบข้อ A ครับ โอ้ ไม่น่าเชื่อปั่นจักรยานไปตลาด
คีย์ของข้อนี้ก็คืออันที่หนึ่งก็คืออายุนะเขาโจทย์เขาตั้งว่ายายบัวเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่น้องบัวอย่างน้องบัวที่ตอบมาเพราะฉะนั้นในวัยขนาดนี้โรคที่เขาเป็นเนี่ยเขาจะเป็นโรคที่เรียกว่ากระดูกสันหลังเสื่อมแล้วกดทับเส้นประสาทในที่นี้หมายถึงว่ามันมีช่องหมอนรองกระดูกมันแคบลงเนี่ยทำให้เส้นประสาทเนี่ยมันที่อยู่มันน้อยลงมันก็จะโดนกดถ้าโรคแบบนี้การที่เราก้มตัวไปข้างหน้าเนี่ยมันจะทำให้ช่องโพรงไขสันหลังเนี่ยมันกว้างขึ้นคือจริงๆการนั่งเนี่ยนะครับหรือการขี่จักรยานเนี่ยมันก็มองในลักษณะเหมือนการก้มหลังนั่นแหละครับคือทำให้ช่องในไขสันหลังมันกว้างขึ้นซึ่งมันจะต่างกับโรคที่มันมีความใกล้เคียงกันอีกโรคหนึ่งก็คือโรคที่พบในคนอายุน้อยกว่าก็คือโรคที่ชื่อว่าหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทจะเห็นว่าในโจทย์เนี่ยมันใช้คำว่ากระดูกสันหลังกดทับเส้นประสาทไม่ใช่หมอนนะครับคือถ้าเป็นหมอนเนี่ยก็คือมันจะพบในคนอายุน้อยกว่านี้นะครับแล้วก็อาการมันจะตรงข้ามนิดนึงก็คือว่าท่านั่งเนี่ยจะเป็นท่าที่แย่ที่สุดแต่ยืนหรือเดินเนี่ยเขาจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่
ครับ โอเคงั้นต่อไปฮะเป็นคำถาม ข้อ 5 ครับนี่เป็นข้อมูลผู้ป่วยดังต่อไปนี้ครับ ฟังดีๆนะฮะ ผู้ป่วยหญิงอายุ 40 ปี ป่วยเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองหรือ SLE ปวดบริเวณขาหนีบซ้ายต่อเนื่องมานาน 6 เดือนคำถามถามว่าจากภาพเอ็กซเรย์บริเวณข้อสะโพกของผู้ป่วยรายนี้ จะมีลักษณะเป็นดังภาพใดมากที่สุดครับภาพ A ครับ ภาพ B ครับ และภาพ C ครับ ตอบครับ หมดเวลาครับ ไปที่วชิระพยาบาลครับ
ตอบข้อ B ครับ จากประวัติของผู้ป่วยรายเนี้ยครับที่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองหรือว่า SLE อะครับจะได้รับการรักษาโดยการฉีดคอร์ติโคสเตียรอยด์ครับซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดเป็น osteonecrosis หรือว่า หัวกระดูกขาดเลือดได้ครับซึ่งข้อ B อะครับก็มีความคล้ายคลึงหรือว่าเป็นไปได้มากที่สุดครับ
ไปที่ม.เชียงใหม่บ้างครับ
ตัวผมกับแบงก์ก็คือแบบว่าคิดกันอยู่ระหว่างไว้ข้อ B ก็ข้อ C ครับพยายามจะหา ส่วนตัวผมคิดว่าข้อ C เหมือนไม่แน่ใจว่าเห็นเป็นตัว crescent sign หรือเปล่าครับที่มันจะสัมพันธ์กับตัวavascular necrosis ของตัวสะโพกครับก็เลยตอบข้อ C ไปครับ
คำตอบที่ถูกในข้อนี้คือ สังเกตดูให้ดีนะฮะที่พื้นของตัวเองนะครับ ข้อ B ครับ พี่หมอบ้งครับ
ครับก็จริงน้องมาได้ถูกทางกันมากแล้วนะครับอย่างที่น้องทุกคน วินิจฉัยกันมาแล้วครับว่าคนไข้ที่เป็นโรค SLE หรือโรคพุ่มพวงนะครับแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยมักจะได้รับการรักษาด้วยยาสเตียรอยด์ยาสเตียรอยด์มีผลเกี่ยวกับพวกหลอดเลือดใช่ไหมครับก็ทำให้เกิดการขาดเลือดของกระดูกหัวสะโพกแต่ว่าเอ็กซเรย์อันไหนล่ะที่เป็นใช่ไหมครับให้ดูภาพ C ก่อนปกติแล้วระหว่างข้อเนี่ยมันจะมีช่องดำๆอยู่ระหว่างนั้นตรงนี้มันเป็นผิวข้อหรือเป็นพวกกระดูกอ่อนนะครับถ้าผิวข้อหายไปก็จะเป็นโรคข้อสะโพกเสื่อมคือข้อ A นั่นเองเพราะนั้นเหลือข้อ B ข้อ C ใช่ไหมครับข้อ C ก็คือเป็นกระดูกสะโพกหักนะครับจะเห็นมีรอยกระดูกสะโพกหักอยู่ที่ตรงขวานิดนึงครับจะมีเป็นรอยของกระดูกสะโพกหักส่วนข้อ B คำตอบที่ถูกต้องเนี่ย เป็นจะเห็นว่าพอหัวสะโพกมันขาดเลือดเนี่ยเลือดไม่ไปเลี้ยงเนี่ย หัวสะโพกเขาก็จะนิ่มลงเวลามันกระทบกระแทกเนี่ยมันก็เกิดการยุบตัวของสะโพกทำให้มันไม่กลมมากขึ้นคำตอบมันก็เลยเป็นข้อ B ครับผม
และนี่คือคำถามในข้อที่ 6 ครับหนึ่งในอาการ ที่หมอออร์โธปิดิกต้องเจอบ่อยๆคืออาการบาดเจ็บจากการล้มโดยเฉพาะคนที่เล่นกีฬาที่ล้มผิดท่า จนได้รับบาดเจ็บคำถามถามว่าการล้มในท่าใด สามารถทำให้เอ็นไขว้หลังฉีกขาดได้ ข้อ A ท่าพับเพียบ B ท่าคุกเข่าเทพบุตร C ท่าคุกเข่าเทพธิดาตอบครับ หมดเวลาครับ บางคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับคุกเข่าเทพบุตรเป็นยังไง เทพบุตรคือเป็นยังไงฮะอย่างนี้คุณผู้ชมนี่เทพบุตร นี่เทพธิดาเป็นไงรู้ไหมครับ ไม่มีตรงนี้แล้วก็พับลงไปเลยมสวครับอยู่ไหนเอ่ยตอบข้อไหนฮะ
ตอบเทพธิดาไปครับ การที่คนไข้เนี่ยครับเขาล้มลงไปเขาคุกเข่าลงไปแบบพับลงไปทั้งตัวเลยอย่างเงี้ยครับคิดว่ามันน่าจะทำให้ตัวเอ็นไขว้หลังเนี่ยครับมันเกิดการตึงมันเกิดการตึงทีนี้พอสมมติถ้าเกิดเราบอกว่าเราคุกเข่าเทพธิดาคือพับลงไปทั้งตัวเลยเนี่ยทีนี้
ครับ
<coughs> เอ็นเนี่ยมันอาจจะตึงจนเกินไปจนสุดท้ายฉีกขาดได้ก็เลยตอบข้อ4ครับเป็นเทพธิดา
โอเคตามนั้นเลยครับเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ คือ คำตอบ ข้อ 4ครับโอ้โห ท่าคุกเข่าเทพธิดานะฮะ
จริงๆในเข่าเนี่ยมันจะมีเอ็นไขว้อยู่2อันเอ็นไขว้หน้าเอ็นไขว้หลังทีนี้องศาในการงอเนี่ยจริงๆเขาพบว่าถ้าเราล้มในท่าคุกเข่าเทพบุตรเนี่ย มันต้องงอเข่ามากกว่านะครับมุมในการงอเข่าเนี่ยมันมากกว่าเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่มันกระแทกพื้นเนี่ยมันจะเป็นตรงลูกสะบ้ากระแทกตรงๆมากกว่าในขณะที่ถ้าเราล้มแบบท่าเทพธิดาเนี่ยมันไม่ได้งอมากเท่ากับท่าเทพบุตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งที่มันกระทบพื้นเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวกระดูกขาหรือทิเบียเนี่ยโดนตรงๆเลยในขณะที่ท่าพับเพียบเนี่ยมันจะเอียงๆเพราะฉะนั้นอาจจะมีปัญหากับเอ็นข้างๆ2อันหรือหมอนรองกระดูกฉีกขาดมากกว่า
ครับขอบคุณพี่หมอโจ๊กฮะ
ผ่านมาครึ่งทางเรามาอัปเดต ranking กันก่อนครับ ตอนนี้ทีมที่นำมาเป็นอันดับที่ 1 และยังสามารถตอบถูกทุกข้อนั่นก็คือทีมของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒซึ่งกติกาพิเศษของเราหลังจากข้อที่ 6 ครับ 2 อันดับสุดท้ายได้แก่สรรพสิทธิประสงค์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และมหาวิทยาลัยรังสิตถ้าข้อต่อไปยังผิดอยู่แล้วก็ต้องกลับบ้านไปก่อนอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นต้องตั้งสติให้ดีๆเลยครับ
ก็ตอนประกาศว่าอยู่ทีมเป็นหนึ่งในทีมที่อยู่ปากเหวนะครับก็รู้สึก เหมือนกำลังหนีอะไรสักอย่างครับผมก็เหมือนรู้สึกกำลังจะตกเหวจริงๆ
ตอนแรกแบบตกใจนะแบบมีกติกานี้มาแบบว่าเราโอ้โหแบบลุ้นนะครับหนีตายข้อนี้ต้องไม่ผิดแล้วนะแบบว่าถ้าผิดปุ๊บเราจะไม่ได้แข่งต่อจนครบ10ข้อเลยครับ
แล้วพวกเขาทั้ง 19 ทีมจะได้อยู่เล่นจนครบหรือไม่ ติดตามกันต่อช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
ถ้านักกีฬาคนหนึ่งบาดเจ็บถูกกระแทกที่กระดูกสันหลังนักกีฬาคนนั้นน่าจะบาดเจ็บที่กระดูกใด ถ้าข้อนี้ตอบผิดกลับบ้านเลย